สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผันผวนต่อเนื่องไม่หยุดราคาทองวันนี้ 18 มกราคม 64 เรียกได้ว่าขึ้นขึ้นลงลงผันผวนไม่หยุดเลยครับสำหรับราคาทองคำบ้านเราวันนี้ทางทีมงานได้รวบรวมข้อมูลมาฝากกันราคาทองคำประจำวันนี้ 18 มกราคมคงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ 26,600 บาทอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 26,000 บาทขายออกบาทละ 26,100 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,529 บาท 44 สตางค์ขายออกที่ราคา 26,600 บาทขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 1,829 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์สรุปราคาทองคำวันที่ 18 มกราคม 2564 ประกาศครั้งที่ 2 ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 26,000 บาทขายออกบาทละ 26,100 บาทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ